สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประเด็นการบ้านการเมืองโดยเฉพาะ นะฮะที่จะมาถึง เรื่องคุณทักษิณ นะได้ใบบริสุทธิ์จาก กรมราชทัณฑ์ นะว่าจะมานั่งเป็นที่ปรึกษานายกนะหรือจะบางคนก็บอกว่าจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะในคนต่อไป นะครับซึ่ง โดยหลักข้อกฎหมาย ตามที่อาจารย์วิษณุได้ ให้สัมภาษณ์สื่อ นะฮะก็ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ ถึงจะ มาลงนายกรัฐมนตรีรอบใหม่ได้เป็นรัฐมนตรีได้ นะเพราะรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะฮะ ประกอบกับมาตราอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องว่าในคุณสมบัติการที่จะเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะแต่ คุณทักษิณ นะฮะ พอได้ใบบริสุทธิ์ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่อำนาจ นะเขาเรียกว่ามี power มีอำนาจ บางคนก็วิเคราะห์เหนือกว่าคุณเศรษฐาอยู่แล้วไม่จำเป็น ซึ่งก็จริงนะ ซึ่งตอนนี้ผม เรียกว่าอำนาจของ คุณทักษิณถือว่า หลังจาก ได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วมาถูกพักโทษ นะแล้วก็ไม่ได้ไปไปอยู่ในเรือนจำนะฮะแล้วก็ไม่มีหลักฐานว่าได้ไปอยู่ในเรือนจำ นะก็ถือว่าเป็นคนบริสุทธิ์นะ นะแล้วยิ่งได้ใบบริสุทธิ์มานะที่จะรับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเป็นโอ้โหตำแหน่งเยอะแยะมากมายนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านก็บอกว่าก็ดี นะแต่จะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจดีเดินไปได้ไอ้ตรงนี้สำคัญ นะหลายๆคนบางคนก็บอก โดยเฉพาะเวทีคบท นะในกระบวนกระบวนการยุติธรรมต่างๆนะที่ไปลงถนน นะไปเรียกร้องความเป็นธรรมกรณีที่ คุณทักษิณไม่ได้ไปอยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียว ในประเด็นตรงนี้ก็สำคัญ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ใน วิเคราะห์ประเด็นการบ้านการเมืองอย่างไรคุณทักษิณก็มี power มีอำนาจนะที่จะนะมานั่งเป็นที่ปรึกษาโดยหลักกฎหมายนั่งเป็นที่ปรึกษา เป็นตำแหน่งหลายๆตำแหน่งได้หมดเลยครับยกเว้นรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีนะฮะในทางกฎหมายแค่นั้นเอง นะผมว่าแค่นี้คุณทักษิณก็ happy นะฮะแล้วก็วางเกมวางหมากให้นโยบายลงพื้นที่อะไร สั่งข้าราชการอะไรได้หมดครับไม่มีปัญหาครับเพราะมีอำนาจเต็มอยู่แล้วนะพระมานั่งเป็นที่ปรึกษานะครับนายกเป็นคนแต่งตั้งนะครับเพราะว่าได้ใบบริสุทธิ์ มาแล้ว นะก็คือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ไม่แปลกใจหรอกครับนะที่คุณทักษิณจะมานั่งเป็นที่ปรึกษาเป็นมีตำแหน่งอะไรต่างๆนะครับแต่ ประเด็นเรามองข้ามช็อต หลังจากนี้เป็นต้นไป นะคุณทักษิณก็จะเหมือนที่เห็นนะครับลงพื้นที่ ลงพื้นที่แต่ละ จังหวัด นะฮะเพื่อสร้างฐาน สร้างฐานให้ กลับมาแข็งแกร่งเหมือนยุคไทยรักไทย เหมือนยุคพลังประชาชนในยุคนั้นนะครับสมัยนั้นคุณทักษิณ power โอ้โหเวลา ยืนปราศัยบนเวทีสง่าเรียกคะแนน โอ้ได้แบบ นะฮะเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นพรรคเดียวที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะฮะเสียงในสภาเนี่ยท่วมท้นไม่ว่าจะเป็นทั้งสวและสส ในสมัยนั้น ตั้งแต่ไทยรักไทย นะฮะซึ่งก็ต้องมาดูว่า นโยบายแต่ละนโยบาย นะฮะซึ่ง ต้องยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆโพลนิด้าโพลหรือหลายๆโพลตอนนี้กระแสพรรคเพื่อไทยตกต่ำนะครับตกต่ำแบบต่ำเตี้ยเลียดินเป็นอย่างมาก นะเรียกว่ามาสองคน ทั้งคุณเศรษฐา นะคุณอุ๊งอิ๊ง นะครับ ยังเทียบเท่ากับลุงตู่ไม่ได้เลย นะลุงตู่ไม่ได้มีตำแหน่งนะไปเป็นองคมนตรีแล้วนะครับแต่ก็ยังตามอยู่สองคนก็ยังตามอยู่นะครับแล้วก็ก้าวไกลก็ ถือว่าทิ้งห่างด้วยซ้ำไปทิ้งห่างแบบเยอะมากนะครับคุณผู้ชม ฉะนั้น ในประเด็นตรงนี้แหละครับ น่าคิดครับนะเรามีวิเคราะห์การเมืองคือมองข้ามช็อต นะฮะหลังจากนี้เป็นต้นไป คุณทักษิณจะวางหมากวางเกมที่จะมาต่อสู้ก้าวไกลดึงคะแนนกลับมา โดยเฉพาะยุทธศาสตร์ ก็คือ ที่จะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้าตอนนี้ คนตกงาน โรงงานปิดเกษตรกร เจอสภาวะไม่มีเงิน เอส เอ็ม อี พ่อค้าแม่ค้า โอ้ จี ดี พี ตกต่ำเตี้ยเลียดินในรอบเป็นสิบสิบปีบางคนบอกว่านี่คือวิกฤตปี สี่สิบ นะเรียกว่ากบต้มแบบ แบบรอแบบ รัฐบาลมาอัดฉีดมากระตุ้นนะพายุทางเศรษฐกิจเหมือนคุณเศรษฐา ปราศัยไว้หรือไม่ นะแต่ก็ยากนะครับคุณผู้ชมไม่ง่ายโดยเฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทย นะฮะ ออกมาแบบเงินดิจิตอล กระตุ้นเศรษฐกิจได้ ระยะสั้นเท่านั้น นะระยะสั้นเท่านั้น นะฮะฉะนั้นการที่จะกระตุ้น เศรษฐกิจระยะยาวได้ โครงสร้างเศรษฐกิจมันต้อง วางตั้งแต่ โรงงาน นะไม่ปล่อยคนตกงาน นะองค์ประกอบ ต้องเกิดการจ้างงาน นะซึ่งไม่สอดคล้องกับนโยบายคือไปขึ้นค่าแรง พอขึ้นค่าแรงเป็นไงฮะ โรงงานก็ปิดหนีกว่า สองพัน โรงงานหนีไปอยู่ต่างประเทศหมดเพราะค่าแรงแพง ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะไม่สอดคล้องมันจะขัดแย้งกันเองของของนโยบายของพรรคเพื่อไทย นะฮะซึ่งเอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจ ได้ในระยะสั้นแต่คนตกงาน พอตกงานภาวะเศรษฐกิจมันซึมมันซึมมันซึมมาต่อเนื่อง มันก็จะไม่ จี ดี พี มันก็จะไม่โต มันได้แค่ เหมือนเรากินยานะกินยาพาราช่วยได้แค่นั้นเอง นะฮะมันต้องมากระตุ้นตั้งแต่เกิดการจ้างงานคนไม่ตกงาน แล้วต้องมาลดภาษี นะลดภาษี ผู้ประกอบการ นะไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือนักลงทุนดึงนักลงทุนมาลงทุนในประเทศไทยคืออาจจะเว้นภาษีไปสามสิบปีสี่สิบปี หรืออาจจะคิดอัตราดอกเบี้ย ที่มาลงทุนในประเทศไทยที่ต่ำลงอย่างเงี้ย เขาถึงจะอยู่ ไม่งั้นเขาก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศหมดเพราะค่าแรงต่ำกว่า นะครับซึ่ง ตรงนี้แหละครับของพรรคเพื่อไทยประเด็นก็คือนโยบายค่าแรงสี่ร้อยคนยังตกงานขนาดนี้ ว่างงานขนาดนี้แล้วถ้าเป็นไปหกร้อยล่ะ โอ้ผมบางคนบอกบรรลัย นะคนจะตกงานเป็นเบื่อว่าตอนนี้ก็ตกงานเป็นหลักแสนคน นะครับฉะนั้น ประเด็นตรงนี้แหละครับ หลายๆคนก็อยากเปลี่ยน เอาใครล่ะที่จะมาเป็นนายกคนต่อไปในสมัยหน้าเพราะตอนนี้เพื่อไทยในต่ำเตี้ยและดินจะฟื้นกลับขึ้นมาเนี่ยยากพอสมควร นะฮะจะเป็นก้าวไกลไหมก้าวไกลอีกไม่กี่วันก็อาจจะโดนยุบพรรค นะครับคุณพิธาอาจจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะเพราะ ตกม้าตาย นะครับประเด็นตรงนี้แหละครับคุณผู้ชม น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งว่าคุณทักษิณกลับมาจะมาวางยุทธศาสตร์ดึงเพื่อไทยกลับคืนมาอย่างไร โดยเฉพาะนโยบายดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่คุณเศรษฐาบอกเป็นพายุเศรษฐกิจ นะฮะประเด็นตรงนี้สำคัญมาก นะทำอย่างไรมาพลิกฟื้นเศรษฐกิจกลับขึ้นมา และอีกหลายนโยบายที่ไม่ตอบโจทย์ ก็คือนโยบายเรื่อง ช่วยเหลือเกษตรกร นะสมัยยุคลุงตู่ถามว่าทำไมคนถึงคิดถึงลุงตู่ นะยุคนั้นช่วยเหลือเกษตรกรค่าเก็บเกี่ยวค่าพันธุ์ข้าวค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าไถ ค่าไร่ละพัน ลุงตู่ให้เยอะมากเกษตรกรเล่าให้ฟังนะให้เยอะมากนะผมไม่ใช่เกษตรกรแบบ ที่ไปมีรายได้ แต่เกษตรกรบอกยุคลุงตู่ดีกว่าเยอะช่วยเหลือเกษตรกร นะครับแต่มาตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรช่วยเหลือเกษตรกรเลยแถมยังไม่เอาเงินเกษตรกรไปซื้อปุ๋ยอีก นะสองทางคือหนึ่งเงินภาษีสองควักเงินตัวเองไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาอัดยายขนมยายเกษตรกรมีแต่ รายจ่าย นะซึ่งไม่สอดคล้องไม่ตรงเป้า ไม่ตรงประเด็นฉะนั้นประเด็นตรงนี้ถ้านโยบาย ปุ๋ยคนละครึ่งออกมานะผมเชื่อมั่นว่า เพื่อไทยจะเสียคะแนนภาคอีสาน นะเสียคะแนนภาคอีสานโดยเฉพาะภาคอีสานเกษตรกรทำนา นะถ้าไม่มีเงินมาช่วยไร่ละพันอะไรต่างสมัยหน้าครับภาคอีสานเนี่ยจะเพื่อไทยจะได้น้อยมากได้ครับแต่ว่า ชาวบ้านเริ่มรู้ นะถ้านโยบายตรงนี้ไม่ได้ช่วยเหลือเกษตรกรเลยผมว่า อย่าลืมนะ แดงอีสานเนี่ยสำคัญเรื่องเกษตรเรื่องนาข้าวนะครับฉะนั้นประเด็นตรงนี้สำคัญเรื่องนโยบาย นะครับหลายๆไม่ตรงหลายๆนโยบายของเพื่อไทยไม่ตรงประเด็นไม่ตรงเป้า นะแล้วก็ ความศรัทธาก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงทีนี้เป็นตัวเลือกใครล่ะ คุณพีรพันธ์สาลีรัตวิภาคนี่โพลขึ้นมาขึ้นมาตลอด ประมาทไม่ได้ นะฮะประมาทไม่ได้ อาจจะตามก้าวไกลก็จริงอยู่ นะหรือจะเป็นเสี่ยหนู นะเสี่ยหนูก็โพลอาจจะต่ำ นะสู้คุณพีรพันธ์ไม่ได้ นะฉะนั้น คุณพีรพันธ์ก็จะตาม คุณพิธามาติด แต่ถ้าพรรคก้าวไกลโดนยุบพรรค นะครับ คุณพิธาไม่ได้เป็นไม่มีคดีเป็นนายก อย่าประมาทคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค อาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็เป็นได้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ